อัลโหลสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมา1-1กับคนดูนะครับผมที่ตอบคำถามถูกนะครับจากกิจกรรมที่ผมได้จัดออกไปนะมาดูซิว่าวันนี้นะครับผมจะมีใครสามารถเอาชนะผมได้หรือเปล่านะครับซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมจะใช้ตัวละครเซนิเทียนะครับผมในการเล่นนะส่วนคนอื่นนะครับก็สามารถที่จะใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับผมแทบทุกตัวเลยนะในเกม ROV นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะเอาตัวชนะทางหรือตัวแพ้ทางมานะครับก็ไม่เป็นไรนะยังไงผมก็จัดกิจกรรมแจกกันอยู่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมโอ้โหโอเมนครับทุกคน <laughs> โอเมนนะครับทุกคนรู้จักโอเมนกันไหมครับโอเมนได้ข่าวมาว่าเขาเป็นตัว1-1นะครับผมที่โหดที่สุดนะครับตั้งแต่เขาออกมาเลยนะ นี่เราไม่นับรวมฟลอเรนติโน่นะครับผมเพราะฟลอเรนติโน่นี่มันโหดเกินจักรวาลเกินไปนะครับผมถ้าคนเล่นเป็นนะครับย้ำนะครับว่าต้องเล่นเป็นเท่านั้นนะครับผมมาครับเรามาดูกันในเกมเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะโอ้โหไม่รู้เลยครับผมว่าต้องใช้ item อะไรนะครับในการแก้ทางโอเมนนะครับผมเพราะว่ามันไม่น่าจะไหวนะครับเพราะว่าตัว1-1ตีใกล้ไม่มีทางสู้โอเมนได้นะครับยกเว้นลอเลี้ยวตัวเดียวนะครับผมที่สู้โอเมนได้ตัวตีใกล้นะครับ จะไหวหรือเปล่าวะเนี่ยโอเมนโอเมนโอเมนโอ้โหเกี่ยวเราไปแล้วครับโอ้โหยังไงนะครับดูซับ damage ดูซับ damage <laughs> ทุกคนเห็นอะไรไหมครับทุกคน ดูเลือดผมสิ oh my goodness ดูเลือดผมหน่อยครับทุกคน เฮ้ย นี่มันยังไงครับเนี่ย ผมโดนแซะนิดเดียวเลือดผมเกือบหมดหลอดอะครับทุกคนโอ้โหไม่ไหวนะครับยืนไม่ได้นะครับทุกคน ต้องตีระยะไกลอย่างเดียวนะครับผมยืนไม่ได้เลยนะโอ้โหเขาหวดป้อมใหญ่เลยครับหวดไปหวดป้อมเขาจะหวดป้อม <laughs> โอ้โหไม่ได้สู้ไม่ได้อะทุกคน บอกเลยนะครับแค่ skill 2ของโอเมนนะครับผมก็สู้ไม่ได้แล้วนะ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว ต้องกลับมารีเลือดแล้วครับทุกคน ถ้าไม่มา regen เลือดนี่ไม่ไหวนะครับ เขาไม่ธรรมดานะครับคนนี้สงสัยเป็นม้ามืดนะครับผมมาเอา skin แน่นอนนะครับ <laughs> ผมว่าน่าจะแห้งนะตานี้น่าจะสูญเสีย skin ไปแล้วนะครับทุกคนแต่ผมก็จะพยายามเต็มที่นะครับผมที่จะแจก skin นี้ให้ได้นะ <laughs> มาครับยังไงล่ะยังไงล่ะถอยมาก่อนโอ้โห flicker อย่างนี้ oh my god flicker เข้ามาอย่างนี้มันผู้เล่นระดับ pro player ชัดๆระเบิดไป โหดู slow motion เลยครับทุกคน1 2ป๊าบผมกระโดดมาแล้ว flicker ตามนะครับทุกคนเฮ้ยทำไปได้ผมอยู่ในป้อมนะครับผมมาเอาผมถึงในป้อมนะครับทุกคนเฮ้ยแต่เขาก็พลาดนะครับผมที่ยืนแช่ป้อมนานเกินไปนะผมก็เลยมีโอกาสได้กด execute ตูมระเบิดเขาตายไปนะเฮ้ย เกินไปหรือเปล่าโอเมนเกินไปหรือเปล่าคือผมสู้ไม่ได้นะครับผมรู้ชะตากรรมแล้วนะ แต่ว่าก็ทำเต็มที่ที่สุดนะครับที่ทำได้นะ โอ้โหตี creep ไปก่อนนะครับผม creep ก็ไม่เป็นใจนะครับผมตีป้อมก็ไม่ได้เขาเกิดแล้วนะ นิดเดียวก็พอครับผมแล้วก็ถอยนะ ไม่ไหวนะครับผมยืนสู้ไม่ได้นะครับผมแต่ว่าคนนี้เขาสเต็ปดีนะครับผมก็ไม่ธรรมดานะ ก็ต้องชมเขาด้วยนะครับว่าเขาฉลาดนะครับผมในการเลือกตัวนะครับ กดไปหนึ่งทีหนึ่งทีกดไปกดไปโอ้โหไม่แล้วครับกดจับอย่างนี้โอ้โหไม่น่าจะรอดนะครับผมก็ตีธรรมดาดูดเลือดนิดนึงก็ยังดีครับตีไปตีไปเกือบแตกเกือบแตกโอ้ทุกคน โอ้โหไม่ไหวผมไปนี่ป้อมแตกแน่นอนนะครับผมต้องสละป้อมอ่ะทุกคนไม่ไหวอ่ะ โอ้โหต้องถอยแล้วนะ ไม่ไหวครับไม่ไหว คนนี้เขาเอาจริงผมบอกเลย <laughs> มาดิครับตีกับคลิปก็ได้ตีกับคลิปก็ได้ตีกับคลิปก็ได้ก็มาดิครับมาดิครับคลิปมาดิครับ โอ้ my god ขนาดเงินผมรู้สึกเหมือนจะนำอยู่นะแต่ว่าก็ไม่ไหวนะครับ สู้ไม่ได้นะครับ ด้วยท่าทางลักษณะของฮีโร่มันต่างกันเกินไปนะครับผมแต่ผมจะไม่โทษเขานะเพราะว่า เรามาจัดกิจกรรมแจกนะครับผมก็บอกไปแล้วนะผมจะเล่นเซเนเทียนะ มาครับก็มาดิครับโอ้โหจับอีกแล้วครับทุกคนผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยจับผมอีกแล้วครับผมโอ้โหไปเอาเลือดก็ไม่ได้ไปเอาเลือดก็ไม่ได้โอ้โหได้เลือดได้เลือดเฉยได้เลือดเฉยแต่ก็ไม่ไหวนะครับผมแต่ผมมีดูดเลือดใหญ่นะแต่ผมมีดูดเลือดใหญ่นะครับผมดูดเลือดมาภาพตีหวดหวดลงไปสไลด์หวดหวดครับผมหวด หวดผมมี execute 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 ปัง เรียบร้อยครับผมมี slow motion อีกแล้วครับทุกคนมาดิครับก็หวดไปดิครับโอ้ผมโดนหวดอย่างเดียวเลยครับทุกคนมาดิครับสไลด์สไลด์สไลด์แล้วก็หวดครับผม หวดไป หวดไปเรื่อยๆหวดไปดูดเลือดไม่ขึ้นก็ตามนะครับผมก็หวดไปก่อนนะหวดไปหวดไป หวดไปมี execute ปิดท้ายด้วยนะครับปึ๊บเรียบร้อยครับผม คือไม่ไหวนะครับผมถ้าไม่มี execute นี่ ผมสู้ไม่ได้นะครับผมดูเลือดผมสิครับ โอ้โหถึงจะได้ป้อมก็ตามนะครับผมแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะตีป้อมใหญ่ได้นะ มันสู้ไม่ได้นะครับผมถ้าเขาออกตัดเลือดมานี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับผมบอกเลย ไม่ไหวไม่ไหว เขาออกเกาะนะครับ เอ้ยผมออกของผิดว่ะทุกคน ผมไม่น่าออก Frost Cape เลยน่าจะออกเป็นเกาะสะท้อนนะจะได้สะท้อน damage กลับไปบ้างนะครับ แบบนี้มันไม่ไหวนะครับทุกคนออกของก็ผิดอะไรก็ผิดโอ้โหไม่เป็นใจสุดๆ <laughs> มาดิครับได้มูรามาสะมาแล้วนะครับทุกคน น่าจะช่วยอะไรไม่มากก็นิดเดียวนะครับ โอ้โหออกเกาะกันตีเร็วไปก่อนครับ เกาะอะไรก็ช่วยไม่ได้ครับจังหวะนี้ตัวฮีโร่มันแพ้กันเอามาดิครับยังไงล่ะโอ้โหจับอีกแล้วครับทุกคนมาดิครับก็มาดิครับหวดหวดลงไปหวดลงไปหวดลงไป หวดลงไป หวดลงไปดูดเลือดครับผมมาดิครับก็มาดิครับดูดเลือดขึ้นนิดนึงนะครับมาดิครับหวดลงไปหวดแล้วถอยนะครับผมไม่ไหวนะครับทุกคนนะ ผมไม่ไหวช่วยผมด้วยผมไม่ไหวแล้วเด้อ ก็มาดิครับ ถึงจะไม่ไหวแต่ใจเกินร้อยนะครับทุกคน ก็มาดิครับมาดิครับตีแล้วถอยนะตีแล้วถอยนะ โอ้โหทำได้แค่นี้จริงๆนะครับทุกคนผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับสำหรับคนที่ตอบถูกถัดรองลงไปนะครับผมอาจจะไม่ได้ skin นะครับเพราะว่าคนนี้น่าจะสอยไปแล้วนะ โอ้โหเกินไปเกินไปหรือเปล่ามาดิครับสไลด์เข้ามาเฮ้ยเขาจะมีจับอยู่เหรอครับทุกคน ก็ไม่เป็นไรครับหวดไปหวดไปเขาออกตัดเลือดมาแล้วครับทุกคนคนนี้เป็นงานนะครับผมผู้เล่นระดับ pro player นะครับมีความฉลาดอยู่ในตัวนะครับผมถือว่าฉลาดมากถือว่าแสนรู้นะครับเรื่องระเบิดไประเบิดไประเบิดไป ก็มาดิครับมี slow motion อีกแล้วครับผมจับมานะครับผมเดดอเบสและทีนี้ก็เดือดตัดเลือดนะครับผม ultimate ของเขานะครับผมแล้วก็ตีธรรมดาตัดเลือดผมไปนะผมก็ไม่มีเลือดที่สู้นะครับผม แล้วก็หวดกันต่อไปครับหวดกันต่อไปนะครับผมแต่ว่าผมยังมีดูดเลือดใหญ่นะครับถึงแม้จะไม่ขึ้นแต่ว่าก็ยังดูดเลือดได้นะครับผมมาดิครับยังไงนะครับดูดเลือดปึ๊บเข้ามาครับผมยังไงล่ะหวดต่อไปติด critical 900โอ้โหคีอะไรวะเนี่ย900มาเลยครับเขาลืมไปนะครับว่าผมมี SQ นะครับผมก็เลยกดตัดหน้าไปอย่างนี้ก็ปัง เรียบร้อยครับผม โอ้โหไม่ธรรมดาเขานั่นแหละไม่ธรรมดา โอ้โห เอ๊ะแล้วทำไมเขาเกิดไวจังอะครับทุกคน ไม่ได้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  โอ้โหไม่น่าจะรอดแล้วนะครับผมไม่มีตัดเลือดแล้วนะผมน่าจะแห้งนะครับผมไม่มีอะไรเลยนะ เกาะผมก็ออกผิดอีกโอ้โหมาแล้วครับผม flicker จับระดับ pro player อย่างนี้ ไม่ธรรมดานะครับผมคนคนนี้ดูดเลือดไม่ขึ้นด้วยถอยครับผม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ผมดูจากสถานการณ์แล้วนะครับผมเขาน่าจะวิ่งเข้ามาแล้วก็โซยป้อมผมอย่างเดียวเลยนะ ไม่น่าจะได้นะครับผม คือผมไม่น่าจะรอดนะครับ <laughs> น่าจะเรียบร้อยนะครับตานี้ไม่น่าจะรอดนะดูดิครับตีไม่เข้าเลยนะครับแต่เขาถอยทำไมไม่รู้นะครับแต่ผมตีอย่างเดียวครับตีเดียวเข้าตีเดียวเข้าไม่ขึ้นนะครับผมมาดิครับมาดิครับก็มาดิครับเอาเขาหนีทำไมครับทุกคน ผมไม่มี damage เขาไม่รู้เลยไงว่าผมไม่มี damage อ่ะ โอ้โห my god ยังไงล่ะครับ โอ้โหไม่ไหวอะครับทุกคน เอาไงดีครับแก้เกมไม่ได้นะครับผมออกของผิดอยู่นะครับตังก็ไม่ค่อยจะมีนะครับมาเลยครับหวดหวดดีก็หวดดีครับก็หวดมาดีถอยมาก่อนนะครับผมไม่ไหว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 ได้เกาะมา1ชิ้นนะครับผมแต่ว่าเลือดครึ่งหลอดกับเต็มหลอดนะครับผมแถมมีดูดซับ damage ด้วยนะครับยังไงครับสู้กันไหวหรือเปล่าน่าจะแห้งนะครับโอ้โหมีดูดเลือดมาซับนิดนึงนะครับโอ้ย เกือบแตก บอกเลยว่าเกือบแตก ดีนะครับเขาไม่เอา execute มานะครับในเกมนี้ถ้าเอามานี่ผมเสร็จเลยนะ เพราะว่าผมต้องเป็นตัวที่แบบเลือดน้อยแล้วค่อยดูดเลือดกลับนะครับ ถ้าเขามี execute นี่ผมน่าจะหายกลายเป็นสายลมนะครับทุกคน เกินไปหรือเปล่าทุกคน ผมจะออกรองเท้าเลยนะ โอเมนก็มาดิครับโอเมนเอามาดิครับโอเมนโอเมนกระโดดใส่อย่างนี้ผมไม่กลัวที่ไหนแล้ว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 โอเมนมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับยังไงล่ะยังไงล่ะเขาหนีทำไมอะครับทุกคน เลือดผมต่างกันตั้งเยอะเขาหนีทำไม เขาไม่รู้หรือเปล่าว่าผมดูดเลือดไม่ขึ้นนะครับเพราะเขาออกตัดเลือดมาแล้วนะ เฮ้ยผู้เล่นระดับ pro player เลยนะจะหนีเซเนเทียไม่ได้ ก็มาดิครับยังไงล่ะเอามาดิก็มาดิครับยังไงล่ะหวดลงไปหวดไปหวดลงไปหวดลงไป หวดลงไปผมไม่รอดแน่นอนโอ้ปัง เรียบร้อยครับผมเฮ้ย ไม่ตีด้วยเฮ้ยตีดิครับผมว่าแล้วเขาต้องตีป้อม น่าจะชนะแล้วนะครับผมคนนี้นะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมีการเลี้ยงไข่ผมด้วยนะครับ คือเพื่ออะไรเนี่ยคือจะเลี้ยงไข่เพื่ออะไรเนี่ยทำไมเขาไม่ตีป้อมนะครับผม ไม่เป็นไรครับผมไม่ตีก็ไม่ตีนะ มาดิครับมาดิครับมาดิครับโดดใส่เลยนะครับผมสู้ไม่ได้ก็ตามนะครับโดดใส่อย่างเดียวครับมาเลยครับก็มาดิครับมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับมาดิครับโดดเลือดไม่ขึ้นยังไงล่ะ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 ยังไงระเบิดไม่ได้นะครับผมโอ้โหเรียบร้อยแน่นอน จังหวะนี้นะครับโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคน ป้อมผมไม่น่าจะรอดเลยนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับผมกับผู้เล่นที่เล่นโอเมนคนนี้นะครับก็ฝีมือถือว่าใช้ได้เลยนะผมย้ำนะครับว่าเก่งเลยแหละ ก็ไม่ธรรมดานะครับคนนี้ ก็ยินดีด้วยนะครับผมได้รับ skin ไปนะครับก็สำหรับคนที่อยู่ลำดับหลังคนนี้นะครับก็ไม่ได้เล่นเลยนะทุกคนเพราะว่าคนนี้เขาชนะไปแล้วนะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมกับคนที่เล่นโอเมนนะครับผมดูดิครับทุกคนสกอร์ 3-2 นะครับทำได้ยังไง ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมและนี่คือโค้ดนะครับผมที่ส่งให้น้องคนนี้นะ ก็ไปเล่นด้วยกันใหม่อีกทีหนึ่งนะ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับผมรู้สึกว่าเขาจะเลือกนาตาย่านะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย